Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มันที่ไหนกันเนี่ย อยากจะมางง โอเคครับก็พบกับผมอีกแล้วกับนายเจมส์จากรายการ SkizzTV นั่นเองครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Dead Rising 2 2 2 2 2 ยูฮูนี่จุดพลุฉลองดีใจ จุดพลุฉลองเลยนะโอ้ดีใจมากได้กลับมาเล่นเกมนี้ครับสำหรับ part นี้ผมว่าจะมาทำอะไรไร้สาระในห้างครับจากอยากจะเดินสำรวจห้างมากสำรวจห้างว่าในห้างมันมีอะไรบ้างก่อนอื่น ไอ้เฮียนี่ <laughs> มันนอนอะไรตรงนี้มันนอนอะไรตรงนี้ฮะ เหยียบตายยัง <laughs> ตายแล้วครับ มีอะไรกินอ้าวไอ้เฮียมันเป็นดิ้นดิ ตายจริงวะเนี่ยฮะ เดี๋ยว <laughs> ไอ้เหี้ยมันตายจริงป่ะวะเนี่ย เดี๋ยวมึงเอาซอสมะเขือเทศ เอาซอสมะเขือเทศโรซ่าไปแดก ซอสมะเขือเทศ <laughs> แฟบ <laughs> ข้าวน้ำแฟบ กูเอานี้ก็ได้ มามั่งสงสัยตายจริงเหรอครับนะ ปล่อยแม่ง หยิบมาก่อน ส่วนซอสมะเขือเทศนี่ก็ทิ้งไปซะ นะ อะไรเนี่ยอะไรมา คลิปหนุ่มสาวฮอต
Looks like one of those looters has set up a pawn shop inside.
<laughs> คลิปหนุ่มสาวฮอต ช่วงนี้มาบ่อยพวกคลิปหลุดให้โหลดคลิปโอ้โหแล้วมึงปิดประตูอยู่ไม่ใช่เหรอมึงเข้าไปยังไงเนี่ย นั่นนิ่งเลย Fortune City Main Trans ประตูแดง ประตูแดงแฟนชิง <laughs> เขามีแต่ มี ตะปู นั่นไง ยิ้มแป้น ว่าไม่เอาตะปูมาต่อกับไม้เบสบอลแน่นอนนะครับ นั่นไง combo card อู้ Box of Nail ครับกับ baseball bat yes ก่อนอื่นแฟบให้หมดก่อนนะ แล้วก็มีคนมาบอกผมว่าอะไรนะ จำได้มีคนบอกว่าใต้คลิปบอกว่า เอาไฟฉายไฟฉายหนึ่งอันครับกับไอ้สร้อยคอทองคำ โอ้ตะปูตำ กูตัดแม่งได้ไหมเนี่ย โอ้โห ดู ฟาดหัวทีนึงเอ้ยเดี๋ยวไม่ฟาดโดนตัวเองเหรอ หนามแม่งโคตรใกล้ตัวเลยครับ Box of Nail Box โอเค เดี๋ยวนะสร้อยคอทองคำ ช่วงนี้ทองยิ่งราคาตกอยู่ด้วยเอามาโปรยเล่นมา เฮ้ยเจ้า อู้หู หัวขาด ตีหัว ขออีกทีขออีกทีอีดอกนี่ ผีอ้วนผี จะ ไปเบื่อ เอาไป เอาไป อย่าง มีผู้เหลือรอดปาทิ้งแม่งเลย อ่ะ เก็บ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆครับ มือใคร อร่อย เดี๋ยวนะมีปืนด้วยครับมีปืนพก ปืนขนาดพกพา เอ้ยตรงนี้มีป่ะ เดี๋ยวแม่งมาแดกกูตรงนี้ยุ่งเลยมีเคสคอมครับ เคส i7 ไฟฉายนี่ไงผมจำได้ไฟฉาย ลองดู อะไรนะ ไฟฉายบวกกับ ไอ้นี่เนาะโอเคครับลองดูครับ ไฟฉาย ไหนวะ เย้ มันจะเกิดอะไรขึ้น Laser sword เย้เด้กูเป็นเจไดแล้ว โอ้โหดู โอ้โหเย้เด้ ใครมันคิดใครมันสอน โอ้โห มีเปลี่ยนแสงด้วยเปลี่ยนสี แสงสีเสียนตะการตามากครับดูแลมเบย โบไนท์ โบวี่ไนท์ แล้วก็มี handgun ส่วนอันนี้เก็บอันนี้ดีกว่าครับนะอันนี้มันเจ๋งกว่าครับคลิปหนุ่มสาวฮอต <laughs> เดี๋ยวกันมีอะไรจำได้ว่าตอนนั้นเคยมาดูครั้งหนึ่ง นะ มีอะไรเนี่ย โอ้ยมี spike bat เฮ้ย drill bucket เฮียอะไร <laughs> ลองดูดิ drill bucket มี ขว้างทิ้งแม่ง <laughs> ขว้างทิ้งแม่งเบยมานี่ แล้วก็ อะไรนะดิว นี่อ่ะ ฮึบมาอ่ะ กูจะเอาถัง มาทำอะไรไร้สาระดู ไป แล้วกูจะคว้างมาทำไมวะเนี่ยทางที่ต้องมากดวางโอเค ไหน Beauty ถังหัวสว่านอะไรจะโหดขนาดนั้นวะ เดี๋ยวกัน ที่เราทิ้งอะไรไปวะ อ่ะมึงจะปิดประตูหาพี่มึงเหรอ เดี๋ยวนะ มีอะไรอีกครับ จะ เอาอันนี้ออกแล้วกันนะสเก็ตบอร์ดโอเคครับช่างหัวมัน สำหรับ part นี้อย่างที่พูดไปข้างต้นนะครับภารกิจนี้ขอบายเอ้ยเดี๋ยว อีดำ จามหัวแม่งจามฮัตชิวฮัตชิวจามฮัตชิวฮัตเชยเดี๋ยวก่อนจำได้ กูมีของเล่นใหม่ จะ โอ้ โอ้900 EXE โคตรเยอะเลย ไปอีกไป โอ้900ไปไป จะ ไปอ้าว9ตายเลย โอ้โหได้ EXP โคตรไวเลยครับแบบสับปั๊บแม่ง ใส่ปั๊บนี้ level up กันเลยทีเดียว นั่นไง เยี่ยมได้อะไรอะ <laughs> electric chair เก้าอี้ไฟฟ้า ขอซับหน่อย จะ ไปนี่ด้วย เอาไป เจอเฮียอะไรกูเอาหมดอ่ะมา ว่าไงอีดอก เอ้ยอายุอะไร lady lady พ่องกูชื่ออะไร ราชันดา มีผัวอยู่ กูมีผัวแล้วมีผัวแล้วเหรอมีผัวแล้วมึงไปตายซะ อู้ safe house อยู่นี่เปล่าใช่ใช่ใช่ ฉันจะไปกับแกนะแต่ว่าฉันต้องหาผัว เสือกจังเลยกูกำลังจะอ่านอ่ะ ปักหัว <laughs> ให้กูไปหาผัวมันก่อนใช่ไหมใช่ ว่าแต่ผัวมันอยู่ไหนครับ ได้ยินเสียงร้องอยู่แถวนี้ <laughs> เชียกอดอนกอดอนโอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว ตูดขาด <laughs> ขาดครึ่งตัว อ้าวอู้เมียมก็โหดไปเหมือนกันนะเนี่ย ฟันหน้าแม่ง เต็มปลานี้ได้ไหม อ้าว <laughs> อุปปลาแสงเลเซอร์แล้วหายเบยกำเบย อะไร มานี้ เป็นสามีซะเปล่ามึงกลัวผีเหรอกลัวผี หัดลุกกูเป็นตัวอย่างนี่หัวแบะ เอ้ยยาง มา ตอนแรกว่าจะไม่ทำภารกิจแล้วนะ ว่าจะไม่ทำภารกิจแล้วถ่ายรูปกันถ่ายรูปเป็นที่ระลึก โอ้กำลังยิ้มแป้นเลย ไอ้เชี่ยอ้วนนี่ยิ้มแป้นเลยครับ ไปถอยไป อ่ะ ว่าแต่ safe house อยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะ safe house เราอยู่อ๋ออยู่ตรงนี้ กูวิ่งเลยมาได้ยังหลบไปหลบหน่อยพระเอกมา ถอยมาเร็ว มัวแต่ไปเล่นกับซอมบี้อยู่เลยโอ้ กูยิงหน้าสั่นเลยเก็บปืนมายิงแม่งเลย อ่ะ และไอ้ซอมบี้ตรงนี้มันลุกไปไหนวะอย่าบอกแล้วมันเข้าไปตรงรูหนูแล้วยำแมวเลย กูเตรียมไม้ไว้รอเลย อ่ะ มานี่มานี่ให้ไวเลยมากดเข้าไป ช่วยตัวประกันโอ้วันนี้เราก็ <laughs> ได้ทำบุญเลยเนี่ยช่วยคนครับช่วยตัวประกันนะประกันไว้เลยประกัน <laughs> เวลาแบบ ในพวกนี้มัน แบบขาดของกินอะไรเงี้ยขาดเสบียงครับก็ <laughs> พาท้องอีดำมากินแม่ง <laughs> กินเด็กกำนี่เลยคำว่าที่มาของคำว่ากินเด็กครับ Hold shift and press E shift ไปทำอะไรวะ Face Crusher เดี๋ยวลอง <laughs> ต้องไปลองเลยครับจริงบอกตรง ช้า level up เบยโอ้โหแรง attack increase new skill move skill move ไหน skill move มีแต่ combat ว่ะ นี่อะ Face Crusher อ๋อนี่ไง ไอ้เพจ3เนี่ยมันคืออะไรวะเพจ3เนี่ย Hold shift and press space โอ้ หมุนสวิง360เดี๋ยวกัน <laughs> มีอะไรโอ้โหมันมีค่าพลังอะไรเพียบเลยครับ throw distance การปา item stock การจุ item ด้วย key item ลาวเฮาส์ ดอท อะไรเนี่ย karate chop เฮ้ยมีคาราเต้ด้วยว่ะ เพลงอะไรมึง Hold shift and press E โอเคได้ ไปสำรวจห้างตรงนี้ไม่มีใช่ไหมเนี่ยโอเค เอาขนมมาด้วยโอเคเอาขนมมาด้วยครับ Face Catcher Hold shift and press E Hold นะทำไงวะ อย่าบอกต้องไปอยู่ข้างซอมบี้ก่อน น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเข้าไป โอเค เราจะถึงเวลาที่เราจะได้ไปไร้สาระกันแล้วมึงมาจากไหนกันอีกเนี่ยเมื่อกี้กูเพิ่งไปฆ่ามึงมาไม่ใช่เหรอถอยไป สำหรับห้องพวกแถวนี้เราก็สำรวจดูแล้วนี่ว่า มีตรงไหนครับที่เรายังไม่ได้สำรวจเนี่ยต้องไปหาดูกันนะ อดใจไม่ไหวจริงๆเลยนะที่จะต้อง มาเดินสำรวจห้างเนี่ยเวลา มีโลกซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ บี้เดอะสกานี่ ตัวนี้อาบไปด้วยซอสมะเขือเทศเต็มหมดเลยครับถอยไป เย่โอ้โคตรหล่อเลย <laughs> ก็ใช้ได้อยู่มีอะไรอีกเน็กไท card box อะไรเนี่ย ปาทิ้งมีอะไรครับ มีปืน เอามาทำไมปืน ได้ยินเสียงใครร้องครับ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนร้อง นะ ลูกค้าเข้าร้านมาหนึ่งคนแล้ว ทอนตัง ทอนตังโอ้ลูกค้าดีใจใหญ่เลยครับร้อง gift card ลดราคาให้เยอะ โอ้โห ลูกค้า ดูหน้าลูกค้าโอ้โหดีใจมากเลยครับเนี่ยดีใจจนกระอักเลือดตาย <laughs> ดีใจมากจนกระอักเลือดไปหมดเลยไป เฮ้ยพี่หมี พี่หมี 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 ของเล่นของเล่นพี่หมี พี่หมีโอ้โหน่ารักมากเลย ช่างเป็น item ที่ น่ากลัวที่สุดในเกมแล้ว ปาแม่งเลย <laughs> มันเป็นของมันไร้สาระเอ้ยลูกเต๋า ลูกเต๋าลูกเต๋า หมดตูดบอแบ double double กูเล่นเกมเศรษฐีมากไปอะไรเนี่ย jelly bean ลูกค้าเข้าร้านเนี่ย ไปถอยไปโอ้โหดีใจใหญ่เลยครับอยากได้สินค้าร้านนี้มาก อะไร firecracker ประทัดเหรอ <laughs> โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้แล้วผีไม่เป็นไรเลยเหรอไงวะ แสงสีเสียงตะการตามากเลยครับประทัดยักษ์ มีอะไรเล่นหลายอย่างเลย เป็นเหี้ยอะไรพูดอยู่นั่นแหละ รำคาญมานานแล้ว gift shop lantern อะไรเนี่ย เซ <laughs> สารมึนเมา ตบหน้าตบหน้าเลือดไหล ปลาอัดตูด <laughs> ปลาอัดตูดแม่ง กูทอนตังกัน ทอนตังทอนตังเดี๋ยวให้ไปเก็บ มีอะไรเล่นอีกครับเนี่ย fountain firework จุดพลุจุดพลุ จุดพลุหน้าร้าน ดู <laughs> ผีสนใจใหญ่ บ่นเฮียอะไรบ่นเฮียอะไรบ่นเฮียอะไรอ้าวหาย แล้วมันหายไปได้ยังไงวะ ไป หลุยวิตตองมีลุยปลาใส่ <laughs> ดิ้นเลย เก็บมา ไปผจญภัยต่อเนี่ย <laughs> มีอะไรให้เรานอกเรื่องอีก เอ้ยร้าน เย็ดเด้ ยีเลเฟนพี่ช้าง โอ้โหลุงแซมลุงแซมลุงแซมมาพร้อมพี่ช้าง อาจารย์ช้าง เย่แม่ ดูได้ของเล่นใหม่ ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่ คนเล็กของเล่นของเอ้ยเดี๋ยว คนเล็กของเล่นใหญ่ของเล่นใหญ่ มีทั้งหมีทั้งเพชร <laughs> มีทั้งหมีทั้งช้างไปอยู่คู่กันเลยไป มึงไปอยู่คู่กันเลยนะ ร้านเสื้อผ้าเด็กครับ อะไรเนี่ยเอ้ยจะ ทีมนะ โอ้ ไม้แขวนเสื้อ อัดปากเต็มเหนียวเลยเฮ้ย โอ้ nice รองเท้าเขียวเลยเป็น <laughs> เล่นเป็นพินอคคิโอ hanger แก ไป ใคร
Talk to me.
I can see two guys in Sheik's knife shop at the Palisades Mall.
<laughs> คลิปหนุ่มสาว ฮอตด้วยเนี่ย
Better hurry, I don't know how long they can hold out.
ชาร์ก ไนท์ คืออะไรไปครับ แล้วมีเวลาอะไรอีกโอ้ ไป มีอะไรให้เปลี่ยนเอ้ยมีเสื้อเด็กเสื้อผ้าสำหรับเด็กเยี่ยม เสื้อเด็กเอาไป เฮ้ยมีหัวคนด้วยป่ะ เจลลี่บีน เฮ้ยไอ้เฮียนี่ตายยังเนี่ยตายเลยครับ นิ่งไปเลย มีหัวด้วยใส่ได้ป่าวะ <laughs> เฮ้ยท่าทางจะใส่ให้ผีโอ้ยเด้เท่ <laughs> ไอ้เหี้ยเด้แม่งเท่ว่ะ โอ้โหเปลี่ยนชาวล็อกทันควันเลยครับ ชาวล็อกหัวหลุด มีช้างมาเอ้ย ถอยไปเอ้ยมีเก้าอี้คนพิการเก้าอี้คนพิการถอยไปอ้าวถอยไป ถอยไปเอ้ยเดี๋ยว ทางคลิปมาอยู่แค่นี้แหละเอามาเอาเฮ้ย กูจะเข็นรถ ไป <laughs> โอ้ เฮ้ยทำไมมันเอ้ย ทำไมผีมันขึ้นมาได้ โอ้โหชนทีเดียวตายเลยอะ เยเด้โคตรแรงเลยครับ สงสัยมีผู้โดยสาร <laughs> มีผู้โดยสารมากับเราด้วยคนหนึ่งมาเลย ร้านนี้ผ่านมาหมดแล้ว เหลือข้างบนใช่ยังข้างบนยังไม่ได้ไปเลยเนี่ย ว่าจะทำแบบนี้นี่ผมว่ารู้สึกว่า มันวิ่งไวกันปกติป่าวะ น่าจะใช่เนี่ย ปั่นหน้าให้ โอ้เจอใหม่แก โอ้ชาวล็อก กีตาร์ไปเล่นไปตั้งเครื่องดนตรี <laughs> อู้เอ้ยเมื่อกี้ใช่เดี๋ยวกัน เมื่อกี้จำได้ครับมี Electric Chair มันต้องใช้แบตเตอรี่แถวนี้มีแบตเตอรี่แบบ มีแต่ตู้แอม นะแล้วก็กีตาร์โอ้โหมีทั้งคลาสสิก ทั้งคลาสสิกทั้ง มีเบสด้วยมือเบส มือเบสมือเบสนี่ฟันแขนหลุด <laughs> แขนขาด โอ้เกมนี้แม่งโหดจริงครับ ไป ไอ้ลองเข้าไปหาดิเผื่อจะมีอะไรในนี้ครับ อึ๊บ เปิดประตูเอ้ยกุญแจ
Might be something good.
เย็ด เฮ้ยนี่ไงแบตเตอรี่ วางอย่างเร่งด่วนมีอะไรมีแบตเตอรี่อีกหนึ่งดอกครับ เดี๋ยวนะ ขนกันขน <laughs> มาดู นี่ก็มาดูความอลังของเกมนี้อ่ะ รถเข็นกู
Nice.
nice อ่ะ <laughs> อู้ไฟติด <laughs> กูว่าแล้วอู้จอด ไปลบไปลบไปลบไป จอดจอดไอ้เหี้ย อู้หยุดก่อน ผมว่าไอ้เหี้ยตัวที่นั่งอยู่ไม่ทรมานสุดละ <laughs> อู้หลบไปหลบไปหลบไปเลยหลบไป อู้อีกทีขึ้นอย่างพลั่นนะครับหน่อยไป มาชุมนุมเลยตรงนี้เนี่ย ไฟฟ้าดูดไฟฟ้าดูดจนเป็นแถวดูดไปลมลัน พังยังไกลพังยัง พัง อ่ะไอ้เหี้ยนี่มันเหลือรอดมาได้ไงเนี่ย มีผู้เหลือชีวิตผู้เหลือรอดชีวิตนะครับ ไป มีอะไรให้เล่นอีก <laughs> ร้านทำผม มาตัดผมทรงโมฮอคก่อน นี่อะไรเนี่ยคอฟฟี่กาแฟ มีกรรไกรกรรไกรนี่จิ้มตามีสเปรย์ blue hair เยส <laughs> มีเปลี่ยนสีผม เยสเด้เท่ว่ะ return code อ่ะ กูจะเอา blue hair นี่แหละโอ้โหกำลังเท่เลยครับ ภารกิจนี่ <laughs> ไม่ต้องทำแล้ว ถอยไป ไหน มีอะไรอีกเอ้ยถังขยะ ถังขยะ แต่อุ้ยเจ้าเดี๋ยวก่อนกูเห็นทัน อะไรเนี่ย ทอยสปิริตบอกกัน <laughs> โอ้โหยิงบอล โดนโอ้ยโดนตรงนู้น อย่าเข้ามาอย่าเข้ามากูมีปืน แม่งปัญญาอ่อนว่ะกูทิ้งไป อ่ะเมื่อกี้กูปาอะไรไปไหม เฮ้ยหัวกอซิล่าเย็ดเด้ ไป เอาอีกอันอีกอัน เป็นเพื่อนกันเลยเป็น บอดชายหาด ไอ้เหี้ย อู้เอเลี่ยนหัวเอเลี่ยน ไป <laughs> มีสมาชิกสมาชิกครบวงครบเซตแน่นอนเนี่ย มีอะไรอีก เอ้ยนี่ไงเพียบเลยอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้แม่ง อะไรเนี่ยทอยกันปืนลูกบอลอย่างเงี้ยนี่อะไรครับ Bag of Marble Marble นี่แปลว่าลูกหินป่ะ ไอ้เหี้ยแม่งลื่นเป็นด้วย ไอ้เหี้ยแม่งจี้ป่ะ ไปลื่น ซอมบี้ก็ลื่นนี่อะไรอีกครับเนี่ย ทอย คืออะไรวะ โอ้โห Angry Bird นี่มัน Angry Bird นี่ว่ะ มาเลย Angry Bird โอ้ ชักกระตุกกันใหญ่ อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว เชี่ยพวกนี้แกหลุดมาได้ไงเนี่ย หลุดมาได้ไงไป ไป มีอะไรให้เราเล่นอีกเนี่ย เฮลิคอปเตอร์ ฟาดเอาเขามาเล่นอย่างงี้ไม่มีที่บังคับเหรอวะ ทอยเฮลิคอปเตอร์ จามหัวแมง มีอะไรอีก stick pony โพดเอ้ยเดี๋ยว นี่ โพนี่กูแยงหน้าแม่ง พุงแหลน เดี๋ยวอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยว W โอ้เกือบตายตาย โอ้เล่นมาเยอะแล้ว เดี๋ยวนะไม่มีของกินอะไรแถวนี้บ้างเหรอเดี๋ยวตายขึ้นมาเนี่ย โฮนชิป NPSE โอ้อย่างงี้นี่เอง โอ้ไม่ง่ายว่ะ ทีเดียวหัวขาดเลยครับ เชี่ย ลุงนี่มันลุงเก็บขยะ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> นี่กูขึ้นบันไดทางลงเนี่ย โอ้ขึ้นได้ไหมเนี่ยผีขึ้นมาได้ไหมครับ แวะเวียนหลุยวิตองตบหน้าตบหน้าตบหน้า ถอยไปเอ้ยเดี๋ยวตายอยู่ไม่ได้แล้วนี่อะไรแบบเนี้ย perfume น้ำหอม น้ำหอม หอมมันใหญ่เลย
Okay, who's Estelle and why'd she name her store this?
อะไรวะเกแฮ <laughs> อู้ร้านสำหรับท่านผู้หญิง ถอยไปคนกำลังแพร่มอยู่แชมพูสระผม ใช้ได้ไหมเนี่ย แชมพู <laughs> หอมเลยแชมพูสระผมมานี่อะไรกันเนี่ย ช้อปปิ้ง เอาไปเลย gift set gift set หัวแตก มีอะไรอีกครับเนี่ย Return code Pink hair หัวชมพูโอ้หัวนี่นะหัวเทานี่นะกำลังดีเลย นะ เดินช้อปปิ้งร้านอื่น กูเข้าแบบชาวล็อกกูเข้าแบบชาวล็อกเลยไอ้ที่นี่ใครเนี่ยเชฟกระทะเหล็กไทยแลนด์เฮ้ยนี่ไง เชฟกระทะเหล็ก เชฟกระทะเหล็กมีของให้กูแดกด้วย โอ้โหแม่งเลือดเต็มเลยอะไรเนี่ยน้ำมันพืช น้ำมันพืชจุดไฟได้มันผมว่าน่าจะเอาไปเป็นส่วนผสมอะไรสักอย่างหนึ่งครับน่าจะเป็น โอ้มีเชฟ กระทะเหล็ก ลื่นไอ้เชี่ยลื่นอะไรลื่นน้ำมันไอ้คาแฟบ จิ้มขา ก็เพกเบยโอ้มีเพียบเลยครับมีเชฟวันนี้มันร้านกุ๊กเลยเนี่ย มีหนังสือให้มา cooking อะไรอย่างงี้มั้งครับ เฮ้ยจานมาแจก gift set แจกลายเซ็น เอาไปคาบมาไปคาบมา ไปคาบมาโอ้ ร้านแม่งพังหมด หมด มีอะไรอีกไหมเนี่ย จกแตกเลยด้วย อู้นี่ร้านอะไรครับ ร้านหนังสือ มีเคส i7 เต็มเลย ใครอยากได้คอมใหม่ คอมใหม่คอมมันแรงจริงนะครับนี่ <laughs> คือสาเหตุอีกอย่างหนึ่งของคำว่าคอมแรงนะครับ จามหัวอู้หัวค่ะ แม่งหัวบลิ้นเลย ไป โอ้ร้านนี้นี่เฮ้ยอะไรเนี่ย เกม เดี๋ยวโอ้ยเบ่งพลัง แจกอัญมณี วางกันเอ้ยมีหัวสปาร์ตันก็มี ป่าหน้าแม่งไป โอ้ มีอะไรครับเนี่ย เสื้อผ้านี่เต็มเลย กระโดดถีบเอาส้นตีนไปกินแล้วมึงมาชุมนุมอะไรกันตรงนั้นวะ มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งครับอาจจะมีพลังงานซ่อนอยู่ก็เป็นได้อันนี้อะไรเนี่ยที่รีดผ้า shopping mall เฮ้ยอะไรเนี่ย โบลิ่ง <laughs> ลูกโบลิ่งโอ้โหแม่งถือมือเดียว สไตล์โอ้ โหสไตล์เลยอะเฮียแม่งเท่ว่ะ sporty โอ้โหชุดสปอร์ตนะครับอ้าว เสือกอีกแล้วเสือกอีกแล้วพวกนี้ชอบเสือกจังเลย ไม่ลงไปชั้นล่างด้วย ไม่ลงครับเราเพิ่งลงมาไป ห้างสรรพสินค้านี่ก็มีอะไรให้เราช้อปปิ้งเพียบเลยครับเนี่ย ว่าแต่ตรงนี้เขามีอะไรกันนะครับ โอ้โห ร้านอะไรมา หนังโป๊ป่ะวะเนี่ย หนังโป๊นี่รีบหยิบให้พลั่นเลยนี่อะไรครับ music disc ร้านขายเครื่องเสียงนี่ speaker ไปฟังเพลงฟังเพลง ตู้โทรศัพท์อยาก มึงจะกว้างใหญ่ไปไหนเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว ห้างสรรพสินค้า ATM ATM กดตังก่อนแป๊บนึง ส้นตีนเต็มต้นตีนส้นตีนร้านขายหนังสือแก มีแค่นี้เหรอเนี่ย อัญมณีอีกแล้วครับ หลบหน่อยหลบหน่อย <laughs> เดินดูให้ทั่วเลยมีอะไรกันบ้างเนี่ย ตรงนี้เรามายังเนี่ย น่าจะยังนะครับ เคตี้สปอร์ เคตี้ผู้หญิงเหรอ
I do.
โอ้ นมใหญ่ ชุด ดูชุดแม่ง แต่ละชุด ใช่เลย ไป กูหมดอารมณ์แคสเลย โอ้โหมาเป็นชุดเทพเลย เฮ้ยตัง อะไรเนี่ย ท็อป ผมว่าอันนี้นะแจ่มสุด ไอ้เหี้ย โอ้แม่งชุดแม่งอย่างทุเรศ ทุเรศมากเลยครับแจ่ม นี่กูมาล่าซอมบี้ จะมาช่วยคนนี่ใครจะมาเอ้ยใครจะมาเชื่อกูมั่งตุ๊ดควายตุ๊ดควายนี่ตุ๊ดควายครับคาวบอยคาวบอย โอเคครับผมว่าตัดคลิปก่อนดีกว่าครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับมาทัวร์ห้างกันแค่นี้ก่อนดีกว่าครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับโอเคจ้าเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน เซ็กซี่ เย้ sexy lady อบกูเปลี่ยนเป็นคาวบอยได้ก็ได้อะมา
Yeah.
เย่ โอเคครับไปแจ้